คลิปนี้นะคะจะมาคุยกันถึงเรื่องการ รูปแบบ หรือ template นะคะของ Note Taking ที่ใช้ในการประชุมร่วมกันเพื่อหาวิธีการป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งเขาเรียกว่าMcKinsey Note นะคะ ก็รายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวเป้มาคุยให้ฟังในคลิปนี้ อุ๊ยขอโทษ เปิด intro นานไปหน่อยนะคะ ก็สวัสดีค่ะครูเป้ Visual Telling Thailand นะคะ ก็ในคลิปนี้เนาะจะมาสอนวิธี เอ้ย ไม่สอน เราจะมาแนะนำนะคะ รูปแบบ template หนึ่งนะคะ ที่จะใช้ในการประชุมนะคะ ซึ่งมีชื่อว่า McKinsey Note นะคะเป้เชื่อว่าในการประชุมหลาย ๆ ครั้งเนาะ เราจะคุยกัน เราในห้องประชุมอะค่ะจะรู้ว่าเฮ้ยมาคุยอะไรกัน แต่ก็คุยด้วยวาจา แล้วก็ถกเถียงนะคะหรือว่าให้ข้อมูลกันไปมาโดยที่แบบ ข้อมูลมันเป็นคำพูดที่ลอยฟุ้งอยู่ในห้องนะคะไม่มีการแบบสังคายนาแบบหรือจดของใครของมัน หรือว่า take note ของใครของมันอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำให้แบบเอ้ยพอหมดคาบการประชุม หรือว่าหมดเวลาในการประชุม ต่างคนก็จะต่างจะมีภาพหรือวิธีการที่แบบ เข้าใจที่แตกต่างกันโดยที่แบบไม่ได้มีทวนไม่ได้อะไรกันไว้ก่อนนะคะเป้ก็จะมาแนะนำวิธีการจดโน้ตนะคะ โดยอาจจะใช้ภาพนี้ขึ้นกระดานไว้บอร์ดเนาะในที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าเราเองใช้เพื่อการจัดระบบความคิดข้อมูลของเราเองก็ได้นะคะ นั่นก็คือ การใช้ template ของล่มฟ้าแล้วก็ฝนเนาะล่มเมฆแล้วก็ฝนเนาะ โดยการเขียนแบบนี้นะคะเขาจะแบ่ง pattern ออกเป็น แบ่งแต่ละเขาเรียกว่าอะไรนะ แบ่งข้อมูลออกเป็น 3 ช่องนะคะ ก็คือช่องแรกเนาะจะเป็นส่วนของล่มนะคะล่มเนี้ยมันก็คือการป้องกันถูกป่ะ meaning ของเขานะคะ ก็คือใช้ในการเขียนก่อนว่าเฮ้ยเราจะหาเหตุในการป้องกันปัญหาอะไรนะคะ เราจะทำอะไรต่อดีนะเพื่อป้องกันเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นนี้นะคะ หรือว่าเป็นแนวทางการปฏิบัติเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือจะเป็นวิธีการแก้ไขปัญหาเรื่องอะไรเนาะก็จะใช้ เขียนใน เป็น topic นะคะ ที่จะเขียนในส่วนของล่มนะคะ ต่อไปส่วนของเมฆนะคะ ส่วนของเมฆนะคะ ก็จะเป็นอารมณ์แบบสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ เมฆตั้งเค้าหรือยังเนาะนะคะ ก็จะเป็นสถานการณ์ปัจจุบันว่า เอ้ย ตอนนี้ fact มันคืออะไร มันเกิดสถานการณ์อะไรขึ้น มันอาจจะส่งผลต่ออะไรได้บ้างอย่างเงี้ยนะคะ ก็เขียนไปในส่วนของ เมฆนะคะ เวลาที่เรา note taking นะคะ แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะคะ ก็คือสิ่งที่เราวิเคราะห์ได้เนาะว่า เฮ้ย ไอ้ risk เนี้ยหรือว่าความเสี่ยงเนี้ยมันอาจจะเกิดขึ้นนี่แหละเนาะ มันมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะเหมาะสำหรับการสำรวจ พวก ข้อมูลต่างๆเนาะว่าเฮ้ยอะไรมันเสี่ยงบ้างอย่างเงี้ยเราจะหาวิธีการป้องกันยังไงนะคะ แล้วพอเรารู้ความเสี่ยงเนี้ยว่าเฮ้ยมันเสี่ยงอะไรบ้าง เราก็ไปเขียนในช่องของลมอะค่ะว่าไอ้ช่องเนี้ยคือส่วนของการเอาไป action ต่อเพื่อป้องกันเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งเวลาเราเขียนเนาะเราอาจจะมีแค่ template ในหัวค่ะว่าเฮ้ยสิ่งที่เราจะจดเนี่ยมันจะมีเมฆมันจะมีลมเมฆแล้วก็ฝนนะ แบบเราไม่จำเป็นต้องแบบไปวาดรูปในที่ประชุมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพียงแค่ว่าเรามี pattern ที่ชัดเจนเรามี template ที่ชัดเจนว่าเฮ้ยแต่ละช่องเวลาเราจะเขียนอะเราจะเขียนอะไรได้บ้าง ซึ่งเป้ว่าอาจจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่แบบเข้าประชุมไปแล้วแล้วข้อมูลมันเยอะอย่างเงี้ยค่ะแล้วถนัดที่จะฟังอย่างเดียวแล้วแบบจับประเด็นไม่ได้ว่าเฮ้ยมันคืออะไรนะคะ ก็ลองเอา ถ้าเป็นการประชุมเพื่อหาทางแก้ไขปัญหาหรือหาทางป้องกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองใช้วิธีการ note taking นะคะ โดยเฉพาะเลขาเนาะแปลว่าพวก template พวกนี้จะมีประโยชน์สำหรับเลขาที่เข้าในห้องประชุม โดยเฉพาะเลขาที่แบบ เข้าไปแล้วไม่รู้จะจดอะไรดีอย่างเงี้ยนะคะ ลองใช้ McKinsey ดูนะช่วยคุณได้ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆ จบๆเนาะโอเค ก็เท่านี้ค่ะ ถ้ามีอะไรก็อย่างเดิมเหมือนเดิมเนาะคอมเมนต์อะไรมาได้นะคะ สำหรับวันนี้